สวัสดีค่ะ กลุ่มผู้จ้างงานของตำบลปะโคนะคะ วันนี้เรามาลงแปลงฝรั่งกิมจูของแม่บัวแพงขาวกาบ้านโนนสูงนะคะ หมู่ 10 วันนี้เราจะมาดูวิธีการห่อฝรั่งว่าลูกแบบไหนที่เราจะควรห่อไว้ค่ะให้พ่อสาธิตเลยค่ะ
ครับผมสิสาธิตให้พี่น้องมาเบิ่งน้ำเด้อครับเด้อนี่คือ ซ้อตัวนี้มันสิออกมาได้ซีครับเนี่ย ซีนี่เฮาสิเอาหมากสมบูรณ์ไว้ แค่สองเท่านั้น
ค่ะ
บ่ต้องเอาหมดนะครับเนาะ
ค่ะ
เรียกหมากที่สมบูรณ์ไว้
ค่ะ
อันนี้นี่ผมบ่ได้เอากรรไกรมาเนาะครับเนาะผมสิเด็ดให้เบิ่งวิธีให้เบิ่งคือเด็ดออก
ค่ะ
เอาหน่วยซ้ำนี่ นี่สมบูรณ์ครับนี่สมบูรณ์เลย
ค่ะ
บาดนี้เฮาก็มา แคะตามันออกครับ
แคะออก
แคะตาออก แคะตาออกดีๆแล้วเฮาก็สำรวจเบิ่ง ก้นตูดมานำนะครับ
ค่ะ
ถ้าที่ดีสิมีแปรง ยาสีฟันเนาะนี่มันสิดีนะครับมันสิมีเพียขาวอยู่เด้ครับ
อ๋อ จ้ะ
นี่สิมีเพียขาวอยู่ตูดเฮาก็
เอาเบี้ยขาว
เคลียร์ออกเขาต้องถือแปรงน้ำครับอันนี้ผมสิสาธิตเล็กน้อยพี่น้องก็เบิ่งซื่อ นี่คือแค่ออกเมื่อสำรวจเบิ่งเบิดแล้วเฮาก็วิธีการห่อก็บ่ยากครับนี่ นะครับนี่ มันมีถุงยางถุงตัวนี้คือกันแสง
ค่ะ
กันก็บ่ได้เต็มร้อยแล้วครับ
ค่ะ
ถ้าแดดจัดๆนี่ ถ้ามันสิดีห่อพยางเอา กระดาษห่อก่อน นะครับ อันนี้ ผมบ่ได้หนีบไว้ผมสิเอาแต่ถุงยางก็ซื้อ มันสิบ่เต็มร้อยแล้วครับเนาะ นี่เขาก็ซุบเข้าไปแล้วเขาก็บีบครับ บีบใส่ขวด บีบใส่ขวดเนาะเขาก็พับตัวนี้เลยครับเบียงหูเลย นะครับเบียงหูไปกันเลย
อืม
นะครับวิธีไปหู ไปหูแล้วก็ แนบไปแล้วเขาก็มัดเลยครับ นี่ครับกับบ่ยากครับง่ายๆ นะครับ
อืม
ถ้ามันก็บ่เต็ม100%นะครับเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันสิดีนี่ ห่อกระดาษห่อ
ค่ะ
ซะก่อนแล้วห่อตรงถุงยางสุกนะครับมันสิกันได้ดี
เพื่อ ป้องกันมด
ครับมันสิกันได้ดี
แมลงเหรอคะ
อันนี้กันแมลง กันแสงแต่ว่าบ่เต็มร้อยปานใดครับ นะครับมันสิขาแดดจ้านี่มันสิไหมอยู่คือกัน
แดด แดดแห้งๆก็กันบ่ได้
นะครับมันก็สิมีไหมอยู่ นะครับถ้าถุงยางมันมีความชื้นมันมีความชื้นแล้ว
ค่ะ
ถุงยางของเฮานี่มันสิติดลูกจังซี่ครับแดดมาจะจางสิมันสิไหม้ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันสิไหม้ได้อันนี้ก็ถือว่า 100ก็ได้อยู่หรอกครับจัก80 70%
อ๋อ
แต่บ่เต็มร้อยนะครับ
อันนี้ห่อจนถึงเวลาเก็บเกี่ยวเลยใช่ไหมคะพ่อ
ครับครับพอถึงเวลาเก็บเกี่ยวเลยครับนี่
อ๋อ โอเคค่ะอันนี้ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ
นะครับ
วันนี้เราก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆในการห่อฝรั่งกิมจูนะคะ เรามารอดู EP หน้านะคะว่าผลที่การห่อออกมาลูกจะสวยขนาดไหน วันนี้กลุ่มจ้างงานของตำบลประโคนะคะ ก็ขอขอบคุณพ่อที่ให้ความรู้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยไอ้คือว่า